ตำบักหุ่งค่ะ ตำบักหุ่งกับพี่น้อง ตำซั่วจ้าตำซั่ว พี่น้อง ตำบักหุ่งพอดีเลยเทียนมาพอดีเลย สวัสดีจ้า มาดามสุ่ยสาวเมืองสกลนคร Channel ค่ะ เมื่อนี้อัน มาเที่ยวบ้านหน้าค่ะ แต่ก่อนอื่นกะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดี Happy New Year สองศูนย์สองสี่จ้า สวัสดีปีใหม่เด้อพี่น้องเด้ อย่ำบักหุ่งตำจ้ะพี่น้อง ไปได้บักหุ่งมากับอันกับย่านะคะ กับคุณยายนะคะ อยู่สวนเพิ่นบักหุ่งมันธรรมชาติเนาะค่ะบักหุ่งป้อมตำแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ ปีใหม่แล้วก็ยังฮ้อนอยู่เนาะพี่น้องเนาะ มาดามสุ่ยก็ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อขอบพระคุณทุกๆกำลังใจค่ะ ที่มอบให้มาดามสุ่ยเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ จะกินตำส้มค่ะจะกินตำบักหุ่ง อันนี้มาเที่ยวบ้านอัน บ้านหน้าค่ะ บ้านคุณยายอังอัน สะใภ้โคกศรีสุพรรณ Channel ค่ะ เพิ่นบ่อยู่ค่ะ ตอนนี้เพิ่นไปซื้อเป็ด <laughs> ไปซื้อเป็ดมากินปีใหม่ค่ะ เพิ่นบ่ได้ชวนไปค่ะ มาดามสุ่ยนอนหลับอยู่เปค่ะ เพิ่นเลยบ่ปลุกเพิ่นโทรมาบอก อันเพิ่นเห็นว่านอนหลับแล้วเพิ่นก็เลยไปค่ะ เพิ่นก็เลยบ่ปลุกค่ะ เพิ่นเห็นนอน เพิ่นเห็นนอนเย็นสบายอยู่เปเพิ่นก็เลยบ่ปลุกไปนำ <laughs> ตื่นมาก็อยากกินส้มค่ะพี่น้องอยากกินตำบักหุ่งค่ะ เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวเอาในออกก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ไปเอาในออกตรงนั้นก่อนค่ะ ยำยำยำเนาะพี่น้องเนาะ ก็ตำค่ะเป็นล่างก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มะเขือเทศ ผงชูรสเพิ่นไปใส่เนาะผงชูรสเพิ่น ผงชูรสอยู่ใส่เนาะอาแมว บ่ อ๋อ
กล้วยก็มีได้หาจำมากล้วยบ้างประจำ
โอ้ย กล้วยตานี
ของเทียนพยา
บ่
จำกล้วยนี่ก็จะมือมา มันไปจำจะซื้อ
ไปย่ายงัวเขาห่มบ่จ้ะ
อืม เอาเขาห่ม
อืม จ้ะ
เอาเขาห่มเราก็บดแล้วดิ
บ่ <laughs> ขอบคุณค่ะ เขาหน้าอ่างยังบ่มาอยู่ เพิ่นไปใส่ก็ ไปเอาหน้าไผ่คะ อืม อืม เดี๋ยวค่ะตามหญ้าตรงนี้เดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อนพี่น้อง เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เอามะเขือเทศใหญ่นี่แหละค่ะใส่ มะกอก อันนี้มะเขือเขือเหลืองนะคะเนาะ พี่น้อง มะเขือเหลือง มะเขือคืนเนาะค่ะเนาะพี่น้องอันเพิ่นมะเขือคืนค่ะ ใส่สีเขียวน้ำใส่ สีเหลืองน้ำค่ะ มาดามสุ่ยสิบ่ได้ใส่บักนาวหรอกค่ะเพราะว่ามาดามสุ่ยใส่มะขามเนาะค่ะเนาะ เสียมีดไว้ก่อน มาดามสุ่ยใส่มะขามค่ะ มะขามขอหนึ่งกับเปรี้ยวแล้วค่ะพี่น้อง อ่ะแมวมีปลาแดกต้นบ่ ผงชูรสค่ะใส่หลายแซ่บหลายนะพี่น้องเนาะ โอ้แม่ น้ำตาลค่ะพี่น้อง ใช้น้ำตาลจักหน่อยค่ะ เขย่ากันนะพี่น้อง ยั่วค่ะพี่น้องเนี่ย อืมครับ